ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของผมวันนี้ผมมีสุดยอดสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย กับ Nokia Note 14 Pro Max 2026 สมาร์ทโฟนเรือธงจากตำนานโนเกียที่กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมนวัตกรรมที่ทันสมัยดีไซน์พรีเมียม และความแรงที่ไม่แพ้ใครในตลาดปี 2026 นี้ เริ่มจากดีไซน์ตัวเครื่องก่อนเลยครับ Nokia Note 14 Pro Max มาพร้อมกับบอดี้อลูมิเนียมเกรดพรีเมียม ผิวสัมผัสเนียนหรูฝาหลังเป็นกระจก Gorilla Glass Victus บวกขอบจอบางเฉียบแบบ Infinity Curve ขนาด 6.9 นิ้วความละเอียด 2K AMOLED LTPO 3.0 รองรับ Refresh Rate สูงถึง 144 Hz ให้ภาพคมชัดสีสันสดใสและการสัมผัสลื่นไหลทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเล่นเกมหรือดูหนัง ด้านชิปเซ็ตโนเกียจัดเต็มด้วย Snapdragon 8 Gen 4 ตัวใหม่ล่าสุดแรงทะลุขีดจำกัดพร้อมแรมสูงสุด 18 GB และรอม 1 TB รองรับ UFS 4.0 การใช้งานไม่มีสะดุดจะเล่นเกมระดับ Triple A หรือแต่งภาพ 8K ก็ทำได้แบบไร้รอยต่อ กล้องคือจุดขายที่แท้จริงครับ กล้องหลัก 200 MP PureView Sensor ขนาดใหญ่จาก ZEISS รองรับ AI Super Night Vision พร้อมระบบกันสั่น OIS บวก EIS กล้อง Ultra Wide 50 MP มุมกว้าง 123 องศา กล้อง telephoto 64 MP ซูม Optical ได้ 10x และ digital zoom ได้ถึง 120x รวมถึงกล้องหน้า 60 MP พร้อมระบบ AI Beauty และ Vlog Mode ถ่ายวิดีโอ 4K แบบ Cinematic แบตเตอรี่ก็ไม่น้อยหน้าให้มาถึง 7,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับชาร์จไว 120W และ Wireless Charging 60W ใช้งานได้ทั้งวันแม้จะใช้งานหนัก พร้อมระบบ AI Battery Saver ที่ช่วยปรับพลังงานให้เหมาะสมกับการใช้งานของคุณ ด้านความปลอดภัยมีระบบสแกนนิ้วใต้หน้าจอแบบอัลตราโซนิกและ Face Unlock แบบ 3D Infrared แม่นยำและปลอดภัยรองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP68 ใช้งานกลางแจ้งหรือโดนฝนไม่ต้องกังวล โนเกียยังใส่ใจเรื่องเสียงด้วยลำโพงคู่สเตอริโอจาก Harman Kardon รองรับ Dolby Atmos เสียงดังกระหึ่มมีมิติพร้อมระบบสั่น 4D Vibration ตอบสนองได้สมจริงเวลาเล่นเกม ระบบปฏิบัติการคือ Android 15 Pure Edition ไม่มีแอปขยับมากวนใจอัปเดตยาวๆ 5 ปีทั้งความปลอดภัยและระบบหลักและยังมีฟีเจอร์ใหม่ๆ อย่าง AI Smart Hub Live Translate และ Multi Window บวก ในเรื่องการเชื่อมต่อครบครันทั้ง 5G Wi-Fi 7 Bluetooth 5.4 และ NFC รองรับ eSIM และ Dual SIM แบบไฮบริดรวมถึงพอร์ต USB-C 4.0 ที่รองรับการต่อจอภายนอกแบบ Desktop Mode ราคาเปิดตัวเริ่มต้นประมาณ 31,900 บาทสำหรับรุ่นเศษ 12 ส่วน 256 GB และ 36,900 บาทสำหรับรุ่น 18 GB 1 TB ถือว่าไม่แพงเลยถ้าเทียบกับสเปคและประสบการณ์ใช้งานที่ได้ ใครที่กำลังมองหามือถือเรือธงสเปคจัดเต็ม ปีนี้ Nokia Note 14 Pro Max คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม สรุปแล้ว Nokia Note 14 Pro Max 2026 คือการกลับมาของ Nokia ที่ยิ่งใหญ่ ด้วยดีไซน์ล้ำสมัยสเปคระดับเทพกล้องสุดอลังการ และระบบที่เสถียรคุ้มค่าเหมาะกับทั้งเกมเมอร์ครีเอเตอร์หรือผู้ใช้งานทั่วไปที่ต้องการมือถือที่ครบเครื่องที่สุดในปีนี้